อันนี้จะกำลังเดินไปกินร้าน อะไรนะข้าวต้มหมูภูเก็ต
สวยมาก
เป็นตึกสถาปัตยกรรมแบบเก่า
ด้านด้านนี้ไปด้านนั้น ตรงนั้นน่าจะร้อน
แสดงว่าพวกรับเหมาก่อสร้างอะน่าจะแบบโตเหมือนกันนะ
โต
จะมี Y Connection ด้วยนะคะเนี่ย
เก๋นาฬิกาอันเดียว โต
ภาพบรรยากาศเมืองตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันก่อนก็คือที่ร้าน อะไรนะหมูภูเก็ต ไปทางนี้ปะ เป็นเมืองเห็นสีสันนะคะแล้วก็สถาปัตยกรรมเก่า น่ารักดูดิดูเขาทาสีน่ารัก ตึกนี้เก๋มากเลยอะ ที่คนเยอะๆใช่ปะ นั่นเนี้ย เอาเมื่อกี้ลืมดูเมนู <laughs> ร้านข้าวต้มหมูภูเก็ตข้าวต้มภูเก็ต ร้านนี้ร้านดังนะคะต้องมาทานตอนเช้า นี่เลย
คือของคนจีนนะครับผม
อ๋ออ๋อเหรออ่ะคนไทยสีแดง ข้าวต้มนะคะก็จะมีเมนูตามนี้เลย เขาบอกว่าตอนนี้มีข้าวต้มกับ หมี่ซั่วผัด มาแรงราคาก็เลิศนะไม่แพงนะคะแล้วก็เป็นรสชาติที่เคียงข้างคนภูเก็ตมากว่าแปดสิบปีโอ้โห นะจ๊ะมาทานได้แล้วก็มีพวก กาแฟดำ มีแบบว่าโอเลี้ยงอย่างเงี้ยด้วยนะคะเราสั่งไปหลายอย่างแล้วมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นบักกุเตนะคะเอามาลองชิม บักกุเตที่นี่จะแบบรสชาติแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องตุ๋นจีนเครื่องเทศจีนค่อนข้างเข้มข้น
ขออนุญาตนะครับข้าวต้มกุ้งไข่สวยครับเต้าเจี้ยวอยู่
ค่ะข้าวต้มกุ้งนะคะข้าวต้มกุ้งอันนี้ดิฉันสั่งเอง กุ้งก็จะได้ตามนี้เลย ก็มีไข่นะคะ อันนี้อันนี้อะไรอ่ะข้าวต้มปลา ปลาตั้งโกนะคะ ก็น้ำ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ร้อน
ต้องปรุงไหมต้องชิมก่อน รสชาติเป็นไงคะ
มีใส่กระเทียมใส่กระเทียมเยอะทำให้มันมีความแตกต่าง
อ่า
หอมหอมกระเทียม